สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft วันนี้เราอยู่กันใน mod รีวิวบ้านสวนสนุกนะ มีทั้งเฮลิคอปเตอร์และก็เครื่องบินนะ ไม่รู้ว่าเราจะรีวิวได้หมดหรือเปล่า แต่สวนนะสวยมาก เข้าไปดูแป๊บ เหาะเลยรีบจัด เลย เนี่ยเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ มันต้องมีประตู มันมีประตูอะ ปีนขึ้นไป ไม่เหลือเชื่อลานรถไฟปีนได้ด้วย ไม่ปีนแล้ว ไม่ปีนแล้ว เหาะดีกว่า เฮลิคอปเตอร์ ว้าว สวยเนาะ เฮลิคอปเตอร์ ทางไหนเฮลิคอปเตอร์ บินได้ป่ะ ดูดิ บินไม่ได้ สวิตช์อะไรเนี่ย ประตูมันแบบประตูไอ้นี่เนาะ ออกก่อน ติดบั๊กติดประตูอีก เดี๋ยวนะที่ออกไปได้ ว้าว ป่าสวย ไปดูดิ มันจะเด็กดูแหลกๆนิดหนึ่งนะ เครื่องเนี่ย มีชั้นใต้ดินด้วย เดี๋ยวไปดูชั้นใต้ดินละกัน เดี๋ยวคราวหน้า ดูชั้นใต้ดิน นี่ห้องอาหาร ห้องอาหาร ว้าว ดีจัง ว้าว เท่ เปิดเตาผิงอยู่เลย ไฮเทคจริงๆ ปิดไฟ แล้วก็นี่ปิดเตาผิง <laughs> เท่จริงๆ นี่อะไรอ่ะ อย่าบอกว่าห้องนั้นห้องฟังเพลง น่าจะห้องฟังเพลงนะ มีเตาผิงชอบเตาผิงอ่ะ มีบันไดก็ไปออกจะได้ไม่ต้องเหาะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูที่เครื่องบินนะแต่ประตูเครื่องบินก็เปิดได้ เดี๋ยวดูให้ดีแล้วกัน นะ แต่ไปขับเครื่องบินไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไร เนี่ย เปิดได้ด้วย แจ๋วอ่ะ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะ นู่นป่าดงดิบ ป่าผีปอบ สวยเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเปลี่ยนแล้วสวย แป๊บหนึ่ง แป๊บฟีบขึ้นไป อ้าว ขึ้นไปไม่สุดนี่หว่า นี่ตรงไหนเนี่ยชุดเกาะ ตังนี่คอมพิวเตอร์แน่เลย ตัวครับ อย่ามาหลอกให้มั่วนะ รู้ว่าตัวครับ ต้องปิดให้เรียบร้อยอีก เดี๋ยวทำสักหนึ่งคลิปไหม ฮะ ดูฉันได้ดีนี่ ไม่เป็นไรห้องนี้เข้าไปแล้วไม่เข้าไป ห้องนี้เข้าไปแล้ว ดูที่ยิ่งมืดก็ยิ่งสวยอะ ตรงนี้อะไร อ้าว อะไรเนี่ย ก็รู้ว่าเนี่ยเขาจะพัง แล้วจะใส่ทำไม เออ ดีแล้ว อะไรเนี่ย อ๋อ เปิด อ๋อ ประตู รถแข่ง รถแข่ง นี่ไงรถแข่ง เปิดดีจริงๆ อันนี้เราก็แข่ง ก็สร้างมาดีจริงๆ เดี๋ยวปิดประตูก่อนดีกว่า ปิดประตู ปิดประตู ปิดไปได้แล้ว เอาทางนี้ก็ได้ปะ ออกทางนี้ก็ได้ สระว่ายน้ำ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะ สระว่ายน้ำชั้นใต้ดิน ไปดีกว่า ตรงนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวจะดูให้ทั่วเลย กระทา กระทาเอาไม่ได้ ต้องปล่อยดีนะ หัวมังกร นี่ไปตัดหัวมังกรมาเลย อะไรนี่ ขึ้นไป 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 ท้องฟ้าสวยนะ ท้องฟ้าสวย ไหนพระจันทร์ ดูพระจันทร์ดิ เดี๋ยวเราไปดูในบ้าน ในบ้านยังดูยังไม่ทั่วเลย ในบ้านยังดูยังไม่ทั่ว ไหนทางเข้าบ้าน ไฮเทคมากเลย โห ดูรูปภาพ ในวงกลม ขึ้น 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 ไปทางล่างเลย ขึ้นไปทางบน มันก็ไฮเทคดีเหมือนกันนะ คราวนี้ขอตัวลากันไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาใหม่ สำหรับตอนนี้ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ